ถึงไหนแล้วจ๊ะ
พิจิตร
อีกกิโล
ไม่รู้ ไม่รู้ข้างทางเป็นยังไงไม่รู้
นั่งคุยมาตลอดทางนะ
คุยกับหมวกน็อกอะ
เอามา
การเดินทางวันที่1ตอนนี้เราอยู่ที่อยุธยานะคะเราจะจุดหมายของเราคือน่าน
เย็น
เปียงซ้อสะปัน Let's go
ขอดูก๋วยเตี๋ยวหน่อย ไม่เห็น
เห็นปะ ตอนแรกใช้เกียร์ไม่เป็น
ใช่ไหมบอกแล้วมันเข้าโฟอยู่มันแพง
มัน เข้าเกียร์เต้ยบอกว่ายังใช้เกียร์ไม่เป็นไงมันก็เลยตอนนี้น้ำมันนิ่งแล้ว เต้ยบอกมาจะขึ้นทางเลยเฮียกลับบ้านไม่ได้แล้ว
ถนนหมายเลข3เป็นไงครับคุณลิน
ทัวร์ชะโงก
ตัวจะโงกอะไร ดูดิคือคืนจะตายเห็นไหมสนุกสนาน ถนนหมายเลข3เป็นธรรมดาครับไปเราไปต่อ
มา
พอยัง
ฮะ
พอยัง ได้หลายรูปนะ
ถ่ายอะไร
ถึงแล้วเปียงซ้อมาเทนวิว นี่บ้านพัก ทางแบบว่าสุดยอดมากครับ แต่มันก็ไม่เกิน skill ของผมที่จะขับ enduro เข้ามา นี่ไงคุยด้วย จอด ไปเดี๋ยวไปดูบ้านกัน stop จะเรียกว่าบ้านดูหน่อยสิครับ เป็นไงห้อง
ที่นอน
เล็กๆกรุบกริบกรุบกริบ
ข้างบนแบบเหมือนไม่มีหลังคา
อันนี้แบบว่า แนวสไตล์โฮมสเตย์ครับ
ข้างบนเหมือนไม่มีหลังคา
สองคนกำลังดี
อุ้ยจะปลุกไหมอ่ะเอาดี
อันนี้ห้องอะไรครับห้องแต่งตัว
ๆนี่ห้องอะไรอ่ะ ห้องน้ำ
เปิดไฟชิม
อุ้ย
โอเคนะ
ไฟสลัวมาก
ในราคา อันนี้ก็เรียกหมูเลยครับ
หมูกระทะใช่ไหมเนี่ยพาไม่ได้มันต้องหมูกระทะ
ไม่ใช่เป็นหมูกระทะ
หมูกระทะ
รีวิวหมูกระทะบ้านเปียงซ้อครับ ใหญ่ครับบ้านครับผม ใหญ่มาก
เดี๋ยวย่างเสร็จเอาไปซักผ้า
มือไม่อยู่อ่ะ
ฮะ
ฮะ
มือปิดไม่มิดอ่ะ
โอ้โห
ย่างเสร็จเอาไปซักผ้าต่อ
เออดูดิ
หมูกระมังครับไม่ใช่หมูกระทะ ครับมาเปียงซ้อต้องมาให้ถึงต้องกินหมูกระทะอันนี้นะครับ
อย่าเรียกว่าใหญ่
เป็นไงครับคุณลิน ตอนนี้เป็นเวลา 4 ทุ่ม
ตอนนี้ สี่ทุ่ม 36 นาที
ครับผม
อยู่ที่ 12 องศา
เย้
อุณหภูมิอาจจะต่ำสุดอยู่ที่ 9 องศา
เดี๋ยว โทรมา
อ่า เมื่อกี้มีดาวตก 2-3 ดวงด้วยนะ
นะ
นี่แผนภาพไปฝั่งนู้นครับ
ครับผม โอ้ยดาวเต็มฟ้า
สวัสดียามเช้าครับเพื่อน บรรยากาศบ้านเปียงซ้อ มาแล้วหมอกมานิดๆ ได้อยู่นะได้อยู่เอาพาไปดู เพิ่งฟื้นเลย เอาพามาดูกัน ไง อังฟิน เฮ้ยหนาว หนาวไหม เฮ้ย10 องศา บรรยากาศโดยรอบ ฟินกันเลยทีเดียว เดี๋ยวพาไป จุดชมวิวแล้วก็ไปซื้อเม็ดกาแฟ ว่าไงว่าไงว่าไง
รสเข้ม
อันนี้ก็แบบเข้มใช่ไหมครับ
ขับเข้ม
ว่าเข้ม
คั่วมาดๆเลย
นี่กาแฟมันเปียงซ้อ
เป็นกาแฟที่เก็บจากสวนมากาแฟเปียงซ้อแบรนด์เปียงซ้อ นี่เพิ่งเริ่มนะนี่เพิ่งเริ่มทำ
เดี๋ยวเลย
แต่ปลูกไปหลายปีแล้ว เพิ่งหาแบรนด์หาอะไรแต่มีกลุ่มแปลงใหญ่อยู่
ต่อละครับ
ครับแบรนด์เปียงซ้อ
เพิ่งคั่วเมื่อวาน14 12อย่างแจ่ม นะ
แท้เลย
แท้เลยสดสดร้อนๆโอ้
โอ้ยเดี๋ยวเรามาลองชิม
ทำไมอ่ะ ร้อนร้อนร้อน
ร้อน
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 เพิ่งคั่วมา
โอเคได้วะ
เนี่ยนะ
จัดไป
อันนี้
อันนี้อะไร
ชาอูหลง
ข้าวหลง
เกษตรกรบ้านนาคุนะเรามาที่นี่แล้วก็มาอุดหนุนกันหน่อย
ขอดูหน่อยขอดูหน่อย ครับ เดี๋ยวไปลองชิม
ลองดู
อยากให้ท่องเที่ยวมาเยอะๆช่วยมาที่นี่
ครับผม พอ หมดโควิดแล้วก็อยากมานะ
แล้วก็หมดโควิดแล้วก็มาโปรโมทตรงนี้เยอะ โอกาสหน้าน่าจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่นี่มากกว่า
ใช่ครับ
ที่เปียงซ้อเพราะว่าวิวมันสวย
สวยมาก
ครับ
วิวสวยมากผ่านไปตรงนี้ก็มี ด่านมีไอ้ฐานสู้รบเก่าเป็น เดี๋ยวจะปรับปรุงเป็นอนุสรณ์สถานที่แหล่งท่องเที่ยว แล้วก็จะปรับถนนตรงนี้ของกองทัพไทยอีก15โลให้นักท่องเที่ยวไม่เบื่อคราวนี้ก็ออกศูนย์แม่ฟ้าหลวงเพียงก่อเข้าเฉลิมพระเกียรติด่านห้วยโกนออก ทุ่งช้างไปเลย
อืม
ครับปีต่อไปครับก็ขอให้ท่องเที่ยวมาเยอะๆมาเที่ยวมาชมบรรยากาศที่นี่
ครับ
กันเองมากครับขอบคุณครับ
ยอดสุดยอด
ครับสวัสดีครับผมครับผู้ใหญ่
ขอบคุณครับ
ครับผมครับ
แล้วก็กลับมาดริบกาแฟครับผม กาแฟผู้ใหญ่เอง ทำอะไรครับลิน
ปั่นกาแฟครับ เมื่อกี้เราขึ้นไปเอากาแฟมาละ
ภารกิจเราสำเร็จ
กาแฟเปียงซ้อเราจะดูว่า
ชื่นไหม แจ่ม เงินทอง
วันที่2ของทริป วันนี้เราอยู่ที่สปันดาว
เดี๋ยวเดินมาดิ
เป็นคาเฟ่ร้านกาแฟอีกที่หนึ่งที่ไม่แพ้บ้านหยุดเวลา ไปดู
ที่สองของการพักผ่อนที่ สปัน เรามาร้านชื่อ สกายดาว ดูวิวก่อนครับ
ดูแล้ว
ถ่ายแล้ว
อยากดูขนม
ถ่าย
ยื่นมาหน่อยยื่นมา
ว่าไงอันนี้ แม่วางรอบรูนะ
อันนี้เรียกว่า อะไรไม่รู้
เค้กไง
เค้กเค้กไง ชื่อเค้กไง
เค้กสตรอเบอรี่อีกอันนึง น้ำ
น้ำอ่ะน้ำ
ไม่ใช่
นี่น้ำเอาไม่ใช่
น้ำอันนู้น คุณนี่ติดตลกเลย
โกโก้ โกโก้ตอนเย็น
ดี แล้วอันนู้นอันหลังหยิบอันหลังมาด้วย ลินไม่ใช่นู่น
โอ้อันเนี้ยคือ signature วางเลยครับ อันเนี้ย signature
อ๋อ signature นะครับ
signature
มะนาวของพี่
แล้วลงเขาด้วยนะ
ยื่นมาหยิบแล้วยื่นมา
ลงเขาก็ลื่นเลยทีนี้
037 งวดนี้
037
จบ
ไปตาม
เขานะ
เริ่ม
ขณะนี้เราอยู่ที่ภูปันสุขจังหวัดน่าน ตำบลสปันนะครับผม
เดี๋ยวถือสายแป๊บนึงนะถือสายแป๊บ
เป็นที่กางเต็นท์ใช่ไหมครับพี่ เป็นลานกางเต็นท์ของภูปันสุข
เป็นลานกางเต็นท์ครับ 18 เอเคอร์ครับผม
8 เอเคอร์นะพี่นะ รับได้วันละ6เต็นท์เพราะเราจะคัดคน
ครับคัดคนออกไป
<laughs> คัดคนจากข้างนอกเข้ามา ข้างนอกเต็มหมดแล้วถึงจะเข้ามาข้างใน ชมบรรยากาศครับผม
ก็สัมภาษณ์อันนี้หน่อย อันนี้บอกพี่ก้อดีว่าจะเล่นอยู่ที่ไหน
ตกลงคืนนี้มีตำนานให้ผมฟังใช่ไหมครับ
ประมาณ3 ชั่วโมงเลย
3 ชั่วโมงเลยเหรอตัดยังไงวะเนี่ยยิ่งหนังไทยภาคอีกตำนานคือ3 ชั่วโมง
เอาตั้งแต่เริ่มสตาร์ทรถเลยมา
ไม่ เอาแบบพระมาถึงตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยได้ไหม เดี๋ยวคืนนี้มาติดตามฟังกันครับตำนานณสปัน จากนคร สู่น่าน ตอนนี้อยู่ที่ไหนครับ
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
ภูปันตู เอาใหม่
Hello
อันนี้อยู่ที่ไหนครับ
ไม่รู้
ไป
ใคร
เฝ้าของนะ
อ้าว
นี่คือทางลงน้ำตก
ขนาดนั้น200 เมตร
ภูปันสุข
200 เมตรครับ
200 เมตร
มีทางดีมีเซเว่น
ภูปันสุข
เดี๋ยวมาไม่ถึง
เดี๋ยวมาไม่ถึง
เราไม่ได้มาทุกอาทิตย์ตั้งเมื่อไหร่
ที่บ้านไม่มีนะใครกล่าวไว้ไม่รู้
พี่ลินลงทางนี้เลยได้ไม่ต้องอ้อมลงทางนี้เลย
อันนี้แบบ ให้เดินได้ก่อน
พี่คิดถึงขาขึ้นดิ
สบายขึ้นสบาย
ขึ้นมีทางอื่นไหม โคตรอันซีนอะ
เทดิเทดิหิวน้ำละเทดิ
ไม่ติดนะแต่มีทุกวัน บุกป่าฝ่าดงเพื่อสิ่งนี้ครับ โอ้โห unseen Unseen Thailand
น้ำน้อยลงนะ
ช่วงน้ำเยอะๆนี่ถึงไหนเลย
สบายขอบ
สวยงามมากครับน้ำตก ภูปันสุข
ฮะ
มาเจอน้ำตกนี่ไหน
น้ำตกเนี่ยเขาเรียกว่าห้วยนัวห้วย
ห้วยนัว
แต่ว่าห้วยนัวเนี่ยจะมีน้ำตกบ้านเด่นอยู่
มันมีตำนานด้วย
มีเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
ครับผมทำไมมะละกอที่สปันใหญ่จังเลย อย่าไปจับพี่น้ำเดี๋ยวมันหลุดติดมือ พี่น้ำอย่าไปจับเดี๋ยวมันหลุดติดมือ
พี่นะ
ฮะ
เอาลูกพี่นะ
เอ้า
บนพี่นะข้างบน
ไม่ต้อง
ได้หมดเลยนะ
จับมะละก อยไหม ทำมะละกอ
ตำมะละกอ
โอ้
นี่มันมะละกอ
มะละกอเหรอเนี่ย สุดยอด
ใหญ่มาก
ใหญ่มาก
ตอนเขาผัดหมูป่าเราไม่ถ่ายกัน
ก็เดี๋ยวผัดอีกรอบนึงไงพี่มันยังไม่หมดไม่ใช่เหรอ
มี
ผมยังไม่ได้ทาน เป็นไงพี่มาทริปนี้
คุณต้องไอ้นี่ ก็
ทริปนี้แหละครับ
ครับ
อยากมาสัมผัสอากาศหนาวพาลูกมาสัมผัสอากาศหนาว
ถือว่า แบบว่า เติมเต็มนะพี่นะ
ตายเดี๋ยวพา
ก็
ได้ครบทุกรสชาติ
ใส่ให้มา แป๊บเดียวแป๊บเดียว
ดีใจครับที่พาน้องไปลำบาก
เนี่ยใส่มาเลยเนี่ย
ไม่ลำบากสนุกจะตายดู
นิดเดียว พ่อบอกพ่อนะ
แต่เสียใจอย่างเดียวพี่ไม่ขับมอเตอร์ไซค์มากับผมเลย
ยอด
ทริปหน้าได้แน่
ทริปหน้าจัดให้ผมนะพี่ดูจาก
ใส่
skill การขับรถของผมวันนี้เป็นไงบ้างครับ
ได้เดี๋ยวไปกอเซโลเลย
นี่ กอเซโลนะโคตรไฟไอ้ไฟฟันเลยนะกอเซโล
พี่ดอสไม่ยอมใส่ บอกปะบอกพ่อนะ
กอเซโล
ไหนก่อนไปนอนที่ไหนดีก่อนอะไรอย่างเงี้ย
เอางี้ดีกว่าจะออกเดินทางตี 4เที่ยงคืนยังไม่มีการคุยเลยว่าออกกันกี่โมง <laughs> นะ
ยังไม่รู้ด้วยว่าคืนแรกจะไปนอนที่ไหน
ไม่รู้ ด้นสดเลย ด้นสด มาถึงมาเลย
ได้ครับเดี๋ยวถ้าจะทานเดี๋ยวค่อยไปตักเอาพี่
แต่ถ้า อยากจะมาสัมผัสหนาวผมแนะนำ
ได้ครับได้
ภูปันสุข
ภูปันสุข
ใช่
พี่เจ้าของรีสอร์ทชื่อ
ก้นพี่กล
พี่กล
ก้นคนได้จะไปไหนหัว
เป็นคนนคร
น
ปฐม
ครซี่
นี่ทำนี่ให้ด้วย
ไม่ต้องอะไร
ไม่เห็น
เกงขายาว
ขอใกล้ๆหน่อยขอใกล้ๆหน่อย ขอแบบซูมอันนี้คืออะไรครับคุณลิน
อะไรพี่
เขาทำเป็นก้อยใต้ก้อย
ก้อยใต้
ก้อยเนื้อ
ที่เด็ดมาจากพระรามสอง
แม่ครัว import จากพระรามสอง
แม่ครัว import มาจากพระรามสอง ส้มตำปลาร้า
อร่อยบ่อย
แซ่บ
แซ่บบ่อย
พื้นเพนครศรีธรรมราชครับ ปักใต้ครับผม
แล้วมาอยู่ที่นี่
มาอยู่นี่ต้องบอกว่า ผมชอบเดินทางขี่มอไซค์ ตัดผมให้เด็กไปทั่ว ไปที่ไหนก็ไปที่ไหนก็จะพกไปด้วย
แต่ผมเห็นนะป้ายเขาตัดฟรีนะ หนึ่ง
ตัดผม
หนึ่ง
ยิ้ม
ฟรี
ยิ้มแรกหนึ่งหล่อ
หนึ่งยิ้มหนึ่งหล่อตัดฟรี
ก็แหว่งก็ไม่ใช่ผมเราไม่ช่างเขา <laughs> แล้วพอดีขึ้นมาตัดผมที่โรงเรียนสปัน
ครับ
มาเจอกับครูบิว ก็เลยปะฉะดะกันครับผม
เอ้ย
ก็มาอยู่นี่หนึ่งปี
มันเร็วไปไหมมันเร็วไปไหมไม่
ไม่ปากกันแรงไหมฮะ
บางทีก็แรงนะ
เดี๋ยวจะเข้าเรทอาร์แล้วครับ
18 บวกเขาเรียกว่า18บวก
บางทีก็เท บางทีก็เทโค้งเนี่ย
ก็บอกว่ามาเจอที่แบบว่า
ต้องดู
มาเที่ยวหรือว่ามากินเหล้าหรือว่ามาแบบว่า
มาเที่ยว
มาเจอที่ตรงเนี้ยที่ตรงเนี้ย
มาท่องเที่ยว
ที่
ที่เป็น
นี่ใช่ไหม
ที่นี่ครับ
พอดีวันนั้นครูบิวต้องมีเขาเรียกว่ากิจกรรมต้องมาถ่ายบ้านเด็ก ต้องมาถ่ายรูปเด็กที่บ้านมาเยี่ยมเยียน
ที่หมู่บ้านที่เราผ่านเข้ามา
ใช่ครับโรงเรียนอยู่ตรงนั้นแต่ว่า มันต้องมีอะไรนะมาเยือนบ้านเด็กนักเรียน
มาเยี่ยม
ในชั้น
บ้านเด็กๆแล้วก็
อ๋อ
แล้วก็มาเจอเจ้าวรชน ซึ่งเป็นเด็กในห้องเดียวห้องของครูบิว ก็เลยเห็นที่ตรงนี้ก็เลย เกิดความชอบ จีบเขาประมาณ 5 เดือนนะ
ในบรรยากาศ 5 เดือนเลยเหรอ
จีบ5 เดือนกว่าจะขายผมนะ
อ๋อไม่ใช่จีบครู5 เดือน
ไม่ใช่จีบครู5 เดือน
ครูเนี่ยคืนเดียว
ประมาณ1 ชั่วโมงอะ
1 ชั่วโมง <laughs> เมาผมว่าครูเมา
เมา เมา
มันอะไม่ใช่เอาครั้งแรกที่มาที่นี่คือมาเที่ยว
ผมมาเที่ยวตั้งใจมาเที่ยวเลย
มาเที่ยว มาเที่ยวมาแบบว่าสับเอ้ยสะพานมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ไม่รู้จักสปันเลยแล้วพอดีเพื่อนในกลุ่มมอไซค์นี่แหละชวนมาเที่ยว ชวนเงิน8-9 คันมันยังประมาณเนี้ยพี่แต่พอเหลือสัก2 วันสุดท้ายเหลือ4 คันพอเหลือวันเดียว ไอ้คนหนึ่งก็ไปเหินฟ้าขาหักแขนหัก
เหินฟ้า
ก็
ที่นี่อะพี่
<laughs> เหินฟ้า
เหินฟ้า
ที่สปัน
ไม่ที่กรุงเทพที่กรุงเทพ
อ๋อครับ
ก็จนเหลือ วันสุดท้ายคืนสุดท้ายอ่ะแล้วพรุ่งนี้ก็จะเดินทางอ่ะเหลืออยู่สองลำผมกับ
อ๋อกินไหน
พี่เขาที่อยู่กรุงเทพเปิดร้านซ่อมรถอยู่พี่โต้ง ก็เขาโทรมาบอกผมว่าเฮ้ยผมไม่ไปนะ พอดีเพื่อนเขารถชนนู่นนี่นั่นเอาไว้วันหลังรอบหน้า ไอเราเนี่ยก็แบ็คแพ็คเต็มหลังหมดแล้วพี่ <laughs> เตรียมผมจะบินแล้ว
เตรียมพร้อม
บึ่งคนเดียวเลยครับเช้ามาตีรู้สึกตี 4ตี 5ก็
มาถึงที่เนี่ยเหรอ
ซัดยาวมาเลย
แล้วมานอนที่นี่ไหมหรือว่านอน
มานอนที่มาเนียนที่
ที่นี่เลยเหรอ
อ๋อนอนสปันโรงเรียนสปัน
อ๋อนอนที่
เพราะว่ามาขอคุณครูบอกว่าคุณครูพรุ่งนี้เดี๋ยวผมตัดผมให้เด็กนะ อะไรประมาณนี้
ตัดฟรี
ใช่ครับแล้วคุณครูก็ถามว่ามีที่นอนหรือยังอะไรอย่างเนี้ย เราก็ลุกเล่นหน่อย ไม่เป็นไรคุณครูเดี๋ยวผมลองขี่หาแถวที่กางเต็นท์แถวนี้ก่อนครับแต่ในใจก็คือเอ้ยจะไปเสียข้างนอกเลย มานอนโรงเรียนนี่แหละ <laughs> ไม่ต้องเสียตังค์ไม่ต้องเสียตังค์ประมาณนั้นครับ
แปลว่า
คือหาที่กลางนั้นฟรี
ใช่ใช่ใช่
พี่ก็เป็นจิตอาสามาก่อน
เจียสา
จิตอาสา เหมือน
ตัดผม
แล้วก็เลยมาเจอครูบิว
มาเจอแพ้ทางผมพวกคั่วกลิ้ง <laughs> นี่
ฮะ คืออะไรอ่ะ
ก็วันนั้นตัดผมเสร็จแล้วก็ไปคุณครูเขาชวนไปนั่งที่บ้านพักครู แล้วก็ไปนั่งคุยนู่นนี่นั่นนะผมเพราะว่าผมชอบทำกับข้าวผมออกทริปแล้วผมทำกับข้าวเลยผมขี้โม้
ยอมเจอน้ำค้างอะตอนนี้
ให้เขาฟัง แล้วก็เขาบอกว่าคนนี้เดินผ่านเลย
ควันเข้าตาหมดเลย
เอออยากกินคั่วกลิ้งนี่
นั่นแน่ เข้าทางเลย
เข้าทางเราเลยเราก็บอกว่าครู
เดี๋ยวได้กลิ้ง
เราเลยก็เป่าของใต้ใส่เข้าไปเฮ้ย
พรุ่งนี้ไปซื้อมาเลย เพราะว่ามันตัดผมเหลือสักเด็กสักประมาณ20กว่าคนผมก็กะว่าเดี๋ยว จะตัดให้หมดพรุ่งนี้จะซ้ำตัดให้หมดแล้วประมาณเที่ยงๆผมก็เดินทาง เพราะว่าต้องไปตาก ไปทีโลซู ไปบ้านโขทะนี่แหละที่ผมไปเจอ ไปตัดผมให้เด็กแล้วก็ไปสร้างกิจกรรมให้เด็ก ที่นู่น ก็เลยไหลเพราะคั่วกิ้ง
ไหลเพราะคั่วกิ้ง
ไหลเพราะคั่วกิ้ง คั่วกลิ้งบันเทิง
ตำนานคั่วกลิ้ง
ประวัติพี่ก่อนในคุณ
ว่า
นะ
คุณยังไง
ไปที่
นี่คุณมาตรวจโควิดใครครับเนี่ยคุณลิน
เดี๋ยวผมจับตัวหมดเลยนะคืนนี้
นี่คุณไปตรวจในเต็นท์คุณดีกว่าไหม
ทำเต็นท์
แต่เขาไม่ทำแล้วใครจะทำ
แล้วผมไม่ทำใครจะทำอยู่ได้ไหม
เพจเวรุงไปไหนครับ
เวรุงไปไหน
ก็ไอรันอเวครับ
อนันเวผมอยากไปเที่ยวอะไรนะ ถ้าไปทางใต้อะไรไอยเวง
ทะเลหมอกไอเวง
ปีหน้า
บ้านเขาเลยบ้านเขาเลย
มะเขาควาย
มะเขาควายต้องกินพริกเกลือแต่นี่แช่อิ่มแล้วพี่หักได้เลยผมเดี๋ยว
แล้วมันเป็น